ยิ่งลำบากยิ่งมีเรื่องเล่า หลวงพ่อชาบอกว่า ชีวิตที่ไม่ลำบาก วันหนึ่งเมื่อแก่ตัวจะเอาอะไรมาเล่า ทุกอย่างเกิดมานี่ มีช้อนเงินมีช้อนทองมี credit card พร้อมไปทั้งหมดเลย ไปทำธุรกิจพ่อแม่ก็เตรียมไว้ให้เล่นการเมืองพ่อแม่ก็เตรียมไว้ให้ ไปต่างประเทศก็มีคนดูแล ไปห้างสรรพสินค้าพ่อก็ปิดห้างให้เดิน ไปผับเขาก็ปิดผับให้คุณเต้นอยู่คนเดียวชีวิตอย่างนั้นมันสนุกตรงไหน ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีบททดสอบ เนลสันมันเดลาเนี่ยถูกจับขังคุกยี่สิบเจ็ดปีเต็มอ่ะเข้าคุกไปอายุสี่สิบออกจากคุกมาเนี่ย เจ็ดสิบเศษ ชีวิตแกเต็มไปด้วยความยากลำบากถูกลอบยิง ถูกประกาศจับตาย ถูกขังลืมยี่สิบเจ็ดปีเต็ม พอกลับออกมาโอ้โหแกปาฐกถาที่ไหนคนแห่ไปฟังเพราะอะไรชีวิตแกมีรายละเอียดเยอะ และวันหนึ่งถ้าท่านผ่านมันไปได้มันจะกลายเป็นเครื่องลายครามประดับชีวิต มันจะคือรอยอันวิจิตรบนแจกันชีวิตของเราทุกคน เรามีเรื่องเล่า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีบททดสอบ